สำหรับหัวข้อที่สองในวันนี้นะคะจะเป็นชื่อหัวข้อ The Use of Computer-Aided Design Program for Development of Non-Pneumatic Bicycle Tires หรือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางล้อจักรยานชนิดไม่ใช้ลมนะคะ โดยเราได้รับเกียรติจากคุณกิติรัตน์ ตันติกิติยา กรรมการผู้จัดการบริษัท พี อาร์ ที สยามเอนจิเนียร์ จำกัดนะคะเรียนเชิญคุณกิติรัตน์สามารถแชร์สกรีนได้เลยค่ะ
ผมกิตติรัตน์นะครับ วิศวกรจากบริษัท พี อาร์ ที สยามเอนจิเนียร์จำกัดครับ ก็วันนี้ผมจะ มานำเสนอ วิธีการใช้โปรแกรมช่วยในการออกแบบเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางล้อชนิดไม่ใช้ลมนะครับ อย่างแรก ผมก็ต้องอธิบายก่อนว่า ยางชนิดไม่ใช้ลมเนี่ย มันเป็นแบบไหน ถ้าเกิดยางทั่วไปที่เรารู้จักกันส่วนมากก็จะเป็น ยางแบบที่เราต้องเติมลมนะครับ ก็เป็นพวก pneumatic pneumatic tire มีการเติมลมเข้าไป ข้อดีของยางชนิดนี้ก็คือ อ่า ใช้ขับ เราสามารถขับขี่ไปมีความนุ่มของ อ่าแรงดันลมที่เราสามารถปรับตั้งค่าได้ว่าอยากจะให้นิ่มอยากให้แข็งแค่ไหน นะครับ ส่วนอีกยางยางชนิดหนึ่งที่มีในท้องตลาดอยู่มากก็คือ ยางตัน ยางตันก็ตามชื่อเลยครับ หน้าตัดยางจะเป็น ตันเป็นยางทั้งทั้งเส้นเลยนะครับ การใช้งานยางลักษณะนี้ก็แน่นอนว่าสามารถรับโหลดได้สูง แต่ข้อเสียของมันก็คือจะมีความกระดอน อ่าแล้วก็การขับขี่ก็จะไม่นุ่มนวลนะครับ ทีเนี้ยทาง ทีมงานการออกแบบของเรา ก็เลยคิดว่า เราอยาก อ ออกแบบยางชนิดหนึ่งที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเติมลมไม่ต้องดูแลไม่ต้อง maintenance มากเหมือนกับยางตัน แต่สามารถขับขี่ได้นุ่มนวลมากขึ้น เราก็เลยเป็นที่มา ในการที่จะออกแบบยางชนิดไม่ใช้ไม่ใช้ลมหรือที่จะเรียกกันโดยทั่วไปว่าทวิลนะครับ แรงบันดาลใจก็ก็ต้องบอกว่ามาจาก แม่บ้านผมเอง จะขับจะปั่นจักรยานทีไรยางแบนทุกทีนะครับก็เลย จับผลิตเลยมีแนวคิดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ขึ้นมาครับ อย่างแรกในการออกแบบ Product ของ เราตัวแรกตัวนี้เราเริ่มต้นจากยางขนาด ขนาดล้อขนาด สิบหก นิ้วหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว วัสดุในการผลิตของเราเนี่ย จะเป็นยางธรรมชาติที่ความแข็ง หกสิบ ชอ เอ และเราเสริมความแข็งแรงลดการฉีกขาดด้วยผ้าใบ เป้าหมายในการออกแบบครั้งแรกของเราเนี่ยเราอยากให้ต่อล้อเนี่ยรับน้ำหนักได้ประมาณ แปดสิบ กิโลกรัม ก็คือเงื่อนไขในการวิเคราะห์เนี่ยจะรับโหลดที่ประมาณ แปดร้อย นิวตัน โดยบริษัทเนี่ยได้มีการเช่า การใช้โปรแกรมจากบริษัท Sigma Solutions ก็คือ เอ็ม เอส ซี ปาทาน และก็ MSC Marc โดยเรียกรวมว่า เอ็ม เอส ซี วัน นะครับ วิธีการที่เราจะมาใช้วิเคราะห์เนี่ยเราแบ่งด้วยกัน หก ขั้นตอน อย่างแรก หนึ่ง เราก็ต้องสร้างโมเดลขึ้นมา สอง เราในเราทำการสร้าง Element เข้าไปในโปรแกรมวิเคราะห์ เสร็จแล้วก็ สาม เรากำหนดวัสดุของชิ้นงาน สี่ เราก็กำหนดเงื่อนไขในการวิเคราะห์ ห้า เราก็จะมาวิเคราะห์และก็แสดงผล และสุดท้ายข้อหก เราก็จะมาสรุปว่าการออกแบบของเราได้ผลอย่างไรนะครับ การสร้างโมเดล เข้าไปในโปรแกรมเนี่ย เราทำการ สร้างโมเดลแบ่งด้วยกันทั้งหมด สี่ กลุ่ม อย่างแรก หนึ่ง เป็นแม็กล้อจักรยาน เราก็กำหนดให้เป็นพวก rigid body สอง ตัวเนื้อยางจักรยาน เราใช้ยางธรรมชาติความแข็ง หกสิบ แล้วก็ ตัววัสดุเสริมความแข็งแรงของยางจักรยานก็คือ ผ้าใบไนลอน ผ้าใบ อี พี ผ้าใบอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย มันก็ต้องมีพื้นที่จะมารองรับโหลดนะครับ ก็คือเรากำหนดสร้างพื้นเป็นวัดพวก rigid body นะครับ อย่างแรกการสร้าง element ในการออกแบบนี้เนี่ย เราใช้ element ชนิด hex element แล้วเราก็ สร้าง element ตามแยกตามชนิดวัสดุ แล้วก็แยกเป็นกรุ๊ปเพื่อให้จัดการได้ง่ายนะครับ วิธีการขึ้นรูป element ในในการนำเสนอผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้ลงลึกลงไป ส่วนมากเราก็จะสร้าง element สองมิติขึ้นมา แล้วก็ extrude ออกมาเป็น element สามมิติ แล้วก็การทำการ sweep แล้วก็ pattern สร้างขึ้นมาจนเป็นโมเดลที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์ นะครับ อย่างที่กล่าวไว้สไลด์ที่แล้วนะครับ เราแบ่งการสร้าง element ออกมาเป็น สี่ กลุ่ม คือเป็นยางนะครับ เป็นตัวผ้าใบ เป็นแม็กจักรยานนะครับ แล้วก็เป็นพื้น ซึ่งแน่นอนพอเราแบ่งออกมาเป็น สี่ กลุ่มตามชนิดของวัสดุแล้ว ในการกำหนด material มันก็จะทำให้เราสามารถกำหนดได้ง่ายนะครับ และก็ พอเราสร้าง element เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื่องจาก โมเดลเราค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมก็เลย กำหนดให้ตัว กรุ๊ปของล้อยางที่ประกอบไปด้วยตัวเนื้อยางของ เอ็น อาร์ ตัวผ้าใบและก็ตัวแม็กล้อจักรยานเนี่ย รวม เมิดรวมเป็น ชิ้นงานชิ้นเดียวแต่โดยแยกเป็นแต่ละวัสดุเพื่อลดภาระในการคำนวณของคอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะได้วัสดุมาด้วยกันสองวัสดุก็คือล้อจักรยานและก็ตัวพื้น โดยล้อจักรยานกับตัวพื้นเนี่ย เรากำหนดเงื่อนไข ให้มันเกิดการสัมผัสกันได้มีการเสียรูปกันนะครับ ทีนี้มาในขั้นตอนที่สองคือการกำหนดวัสดุของ ชิ้นงานนะครับ ในงานวิจัยนี้เนี่ยชิ้นงานหลักๆจะประกอบด้วยกัน สองชิ้นส่วนก็คือยางธรรมชาติแข็งหกสิบชอ เอ นะครับก็คือจะเป็นตามรูปเลยนะครับแล้วก็ส่วนที่สองคือผ้าใบไนลอนผ้าใบอุตสาหกรรมที่ใช้ในการเสริมความแข็งแรงของยางธรรมชาตินะครับ ทีนี้การที่จะนำข้อมูล จำลอง ยางธรรมชาติเข้าไปในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยอย่างแรกเราต้องเอายาง compound ขึ้นรูปเป็น specimen และส่งไปทดสอบที่ห้องแลบเพื่อให้ได้ค่า กราฟ และก็ข้อมูลของวัสดุเหล่านั้นมาโดยยางเนี่ย ในการที่จะทำ finite element เนี่ยโดยทั่วไปแล้วควรจะต้องมี ค่าการทดสอบอยู่สามค่าด้วยกันก็คือ tension test planar test และก็ compression test เมื่อเราได้ ค่าทั้งสามค่ามาแล้วเราก็เอาไป fit curve ในโปรแกรมและจะได้ออกมาเป็น ค่าตัวแปรที่ใช้สำหรับในการป้อนเข้าสู่โปรแกรม Finite Element นะครับ โดยการทดสอบทั้งสามส่วนนี้ เราสามารถส่งทดสอบได้ที่ศูนย์บริการ วิชาการยางมหิดลศูนย์วิจัยเทคโนโลยียางนะครับที่มหิดลศาลายาครับผม การจำลองวัสดุของยางเนี่ย ถ้าเกิดพูดง่ายๆคือยางจะเป็นวัสดุประเภท hyperelastic เราจำลองด้วย สมการ การจำการการจำลองของยางก็จะมีด้วยกันหลายสมการนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยเราเลือกใช้แบบจำลอง ชนิด Ogden ดีกรีสามนะครับ ซึ่งผลจากการ fit curve มาแล้วเนี่ยเราจะได้ค่าตามตารางนะครับซึ่งจะป้อนเข้าสู่ในโปรแกรม ส่วนผ้าใบไนลอน ผมก็ เอามาขึ้นรูปเพื่อเคลือบกับยางเพื่อลดการแตกของผ้าใบนะครับโดยเราใช้ปริมาณยางที่น้อยที่สุดเพื่อให้ เคลือบให้ ผ้าใบไม่แตกออกกันเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็ส่งไปทดสอบที่ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยียางที่มหิดลเช่นกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้กราฟออกมาได้ค่า คงที่ออกมาแต่ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้สมการจำลองของยางเพราะมันเป็นชนิดผ้าใบผมเลย การป้อนค่าคงที่ทั่วไปเข้าไปนะครับก็คือค่าโมดูลัสค่าปัวซองธรรมดาครับ เมื่อเรากำหนดวัสดุเสร็จแล้วต่อไปเราก็มากำหนดเงื่อนไขที่เราจะทำการวิเคราะห์นะครับ อย่างแรกอย่างที่ได้กล่าวไว้ว่า ผมต้องการจะ วิเคราะห์โดยใส่โหลดที่ประมาณแปดร้อยนิวตันเข้าที่ล้อ นะครับ ต่อหนึ่งข้างนะครับ ก็คือ เราเอาโมเดลที่เราสร้าง element เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาใช้ฟังก์ชัน multiple control โดยสร้าง ยึดเข้ากับโหนดที่จุดตรงกลางของล้อนะครับเสร็จแล้วผมก็ใส่โหลด เข้าไป ที่โหนดที่เรา control ขึ้นมานะครับ โหลดทิศทาง แปดร้อยนิวตันในในทิศทางแนวลงกดกับพื้นนะครับ เสร็จแล้วตรงโหนดตัวเดียวกันเนี้ย ผมก็มีการ control ให้ไม่เคลื่อนที่ในห้าแนวแกน ยกเว้นแนวแกน y แกนเดียวเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ลงได้นะครับ ส่วนตัวพื้นที่เราจะเป็นตัวรับรับการกดของล้อยางเนี่ยเราก็ fix ไม่ให้ตัวพื้นเนี่ยเคลื่อนที่ในทุกแนวแกนเลยก็คือ หกแนวแกนเลยนะครับ ก็ตารางข้อมูลที่เราใส่เข้าไปในโปรแกรมก็จะเป็น ตามรูปทางด้านขวามือนะครับ เมื่อใส่โหลดเข้าไปแล้วใส่ บอกชนิดวัสดุเรียบร้อยแล้วสร้าง element เรียบร้อยแล้วเราก็วิเคราะห์ ทำการจำลองขึ้นมา อันนี้ผลก็เป็นผลจำลองจากโปรแกรมนะครับ ลักษณะการจำลองของโปรแกรมก็คือ เขาจะจำลองเป็นแบบ time step เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่งนะครับ ก็คือศูนย์นี่คือใส่โหลดที่ศูนย์ หนึ่งคือใส่โหลดที่แปดร้อยนิวตันก็คือมันจะค่อยๆเพิ่มโหลดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรา จำลองค่าหลายๆแบบที่เราต้องการอยากจะรู้อยากจะทราบแล้วนะครับ เราก็นำผลดังกล่าวเนี่ยมาวิเคราะห์ ทีนี้ในงานของผมผมเอาวิเคราะห์อย่างแรกคือ สิ่งที่ผมอยากรู้คือระยะยุบตัวก่อน ว่า ล้อที่เราออกแบบเนี่ยเมื่อใส่โหลดที่แปดร้อยนิวตันไปแล้วเนี่ย ระยะการยุบของล้อลงไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่ นะครับ ผลจากการวิเคราะห์ออกมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง มิลลิเมตร ที่น้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัม ซึ่งการยุบตัวเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบบตั้งต้นนะครับ โดยทางบริษัทเองเนี่ย พิจารณาแล้วว่า หลักการในการออกแบบเนี่ย อันนี้คือเป็นหลักการที่เรากำหนดขึ้นมาเองเพื่อสำหรับในการออกแบบ product ของเรานะครับ ก็คือ เราไม่อยากให้ยางของเราเนี่ยยุบเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น เราเอาผลการวิเคราะห์ออกมาพลอตกราฟนะครับจาก time step ศูนย์จนถึงหนึ่งก็คือโหลดศูนย์กิโลกรัมจนถึงแปดสิบกิโลกรัมเนี่ย จะพบได้ว่า ถ้าเกิดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการยุบตัวเนี่ย โหลดอยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลกรัมเอ้ยสามสิบห้ากิโลกรัมขอโทษครับนะฮะ และถ้าเกิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบเจ็ดกิโลกรัม ต่อการรับโหลดล้อหนึ่งข้างนะครับ ดังนั้น เราเลยสรุปว่าโมเดลที่เราออกแบบตัวเนี้ย ที่ความแข็งหกสิบรูปร่างเนี้ย ยางที่ออกแบบเนี่ย ควรใช้ที่น้ำหนัก โหลดต่อล้อไม่เกินสามสิบห้ากิโลกรัม เมื่อเราวิเคราะห์ระยะยุบตัวของล้อยางแล้วต่อไปเราก็ต้องวิเคราะห์เรื่องระยะเรื่องความเสียหายของล้อยางด้วยนะครับ ความเสียหายโดยทั่วไป เราก็จะพิจารณาเรื่องของความเค้นที่เกิดขึ้น ว่าความเค้นที่เกิดขึ้นของโมเดลที่เราออกแบบเนี่ยมันเกินค่าความเค้นสูงสุดที่วัสดุรับได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดจากผลจากการวิเคราะห์เนี่ย จากการจำลองเนี่ยที่รับน้ำหนักแปดสิบกิโลกรัมเนี่ย ค่าความเค้นสูงสุดที่ล้อยาง เกิดขึ้นนะครับในในการจำลองอยู่ที่ หกจุดแปดห้า นิวตัน per มิลลิเมตรกำลังสอง ซึ่งเราไปนำยางที่เราใช้ผลิตเนี่ย ส่งทดสอบแล้ว ยางที่เรา ใช้ผลิตสามารถรับความเค้นได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ นิวตันมิลลิเมตรกำลังสองฉะนั้นเราสามารถสรุปเบื้องต้นได้ว่า ล้อยางจะไม่เกิดความเสียหายจาก static load เลยนะครับ ซึ่งสามารถมาวิเคราะห์เรานำผลดังกล่าวเนี่ยมาวิเคราะห์ต่ออีกทีนึง ว่า เราก็ตั้งเกณฑ์ของเราเช่นกันว่า stress ที่เกิดขึ้นเนี่ย โมเดลในการออกแบบเนี่ย เราคิดได้ว่า ความการรับสูงสุด ฮัลโหลครับ การรับแรงดึงสูงสุดของวัสดุเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นิวตันมิลลิเมตรกำลังสอง เราก็ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าการใช้งานของยางตัวนี้แน่นอนไม่ไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ความสามารถที่วัสดุรับได้ก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบ นิวตันมิลลิเมตรกำลังสอง แต่โมเดลที่เราจำลองขึ้นมาเนี่ยความเค้นจะอยู่ที่ หกจุดแปดห้า นิวตันมิลลิเมตรกำลังสอง ฉะนั้น ก็เราก็สามารถสรุปได้ว่าโมเดลที่เราออกแบบมาเนี่ย ไม่เกิดความเสียหายในผลของ static load นะครับ ฉะนั้นเราก็มาสรุปอีกเช่นกันว่าถ้าเกิดจากการวิเคราะห์ข้างบนเนี่ยข้างต้นเนี่ย เรารู้แล้วว่าต่อล้อเนี่ยไม่ควรเกินที่ สามสิบห้า กิโลกรัม ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่าการ รูปแบบยางออกแบบนี้และความแข็งที่ หกสิบ ชอ เอ เนี่ย สามารถรองรับผู้ขับขี่ได้ที่น้ำหนักประมาณ สามสิบห้า กิโลกรัมครับ ก็คือรูปแบบ ดังกล่าวที่ความแข็ง หกสิบ รับน้ำหนักได้ ศูนย์ถึงสามสิบห้า กิโลกรัม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างชิ้นงานที่เรา ลองผลิตแม่พิมพ์และขึ้นรูปมาเลยเพื่อใช้ในการทดสอบ ตามผลของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ อันนี้พอดีว่าผู้ขับขี่น้ำหนักประมาณ หกสิบ กิโลกรัม ก็สามารถขับขี่ได้ที่ความเร็วปกติครับ แล้วก็การยุบตัว ก็ใกล้เคียงกับ ที่เราออกแบบไว้ ก็ในพอสุดท้ายนี้เราก็สามารถสรุปได้ว่า โปรแกรม Finite Element เนี่ย สามารถช่วยเราทำนายและก็ช่วยเราในการออกแบบเพื่อลดต้นทุนในการ ทดลองการสร้างต้นแบบหลายๆต้นแบบเพื่อมาในการผลิตครับ แล้วก็ ตัวงานตัวนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนที่จะ จดสิทธิบัตรและก็จะวางขายในปีหน้าครับผม